แม้เธอจะอยู่ในแสงไฟ แต่ฉันเห็นแค่เธอในใจ ไม่ว่าเธอจะไปไหนไกลฉันจะรักเธอไม่ว่ากันแค่ไหน
ไม่รู้ ว่าได้ยินเสียงชัดหรือเปล่า สวัสดีนะคะ น้องยู่ยี่💚Variety มาแล้วค่ะ แล้วก็น้องหมวยชนะทาวก็มาพร้อมกันนะคะฝาแฝด ฝาแฝดมาพร้อมกันวันนี้นะคะ ขออนุญาตขึ้นเวทีสัก ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ love หนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าใครกด love หนึ่งให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนที่เข้ามากด love แรกให้ ใครเอ่ย มองไม่เห็น <laughs> ตาเอ น้องมองไม่เห็นคอมเมนต์ เอ่อ ตอนนี้น้องหาที่ตั้ง พี่ต้นมาคนแรกเลย สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องหาที่ เดี๋ยวไม่รู้จะเอาอะไรมากั้นดี กลัว ขอบคุณนะคะพี่ต้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวนะคะ เดี๋ยวนะ อ้าวหนูตาย สวัสดีครับ love สองโอเย่นะคะ พี่บัวสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่บัวนะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านเอ่อยู่ยี่💚Variety นะคะ ขอบคุณนะคะ love หนึ่งนะคะ จากพี่บัวทางฝั่งบ้านยู่ยี่💚Variety ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านทุกบ้านนะคะ ขออนุญาตขึ้นสักประมาณ ยี่สิบ นาทีพอค่ะ ยี่สิบ นาที <laughs> ไม่รบกวนเวลาเยอะนะคะ ยี่สิบ นาทีแล้วก็จะลงเวที แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอ่อลันลาร้องเพลง <laughs> ที่เอ่อที่ฝั่งบ้านหมวยไชน่าทาวน์นะคะ
เธอเป็นคนที่ใครใครก็หลงรัก ทุกสายตาเฝ้ามองเธอไป
ทานอะไรกันหรือยังคะทุกคน
แต่ฉันรู้ดีว่าเธอ
ตาเออ่าเอ้า ทำไมทำไมฝั่งนู้นไม่มีไม่มีประแจละพี่ ทำไมอยู่ฝั่งบ้านหมวยไม่มีประแจอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สมใจสวัสดีค่ะนะคะ ไม่ยุติธรรมอะไรอะไลฟ์ขาย <laughs> ของอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว อาเจ้ขึ้นแค่แค่ยี่สิบนาทีเอง เอาขึ้นขึ้นเอาไฮไลท์แค่ยี่สิบนาทีเองหนูตายแล้วค่อยแล้วค่อยลงเวทีใหม่แล้วก็ค่อยขึ้นเวทีร้องเพลงใหม่ โอเคไหม นะ เอ่อสวัสดีค่ะน้องยี่ยี่คนสวยนะคะสวัสดีเช่นกันนะคะพี่ พี่บัวนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ต้นด้วยนะคะที่อยู่ทางฝั่งกระโดดไปทางฝั่งบ้านเอ่อยูยี่ Variety นะคะ เอ่อ สวัสดียามเย็นจ้ะทุกคนนะคะจากหนูต่ายนะคะ ก็ พี่สมใจขอบคุณนะคะพี่สมใจนะคะที่กระโดดมาทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อขอบคุณทุกคนนะคะไม่ทราบว่าทานอะไรกันหรือยังเนาะ
เดินไปพร้อมกันบ่มีวันปล่อยมือสู้ไปพร้อมกัน
ได้อะไรทานมื้อเย็นกันคะทุกคน
เจ้าจากทุกสิ่งที่ขวางหน้าบ่ต้องห่วงอายสิอยู่ข้างข้างเจ้าบ่ต้องการสิ่งใดนอกจากเธอคนเดียวเฮาสิสร้างโลกของเฮาขึ้นมาเองด้วยความ
มีใครมีใครถูกเลขกันบ้าง ใครถูกเลขยกมือขึ้นคะวันนี้ใครรวยวันนี้ใครรวยกัน เอ่อพี่ภากรสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ภากรที่อยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะ
You're my superstar, my only one ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนใจฉันมีแต่เธอ You're my superstar, shining bright ไม่ต้องการอะไรแค่มีเธออยู่ข้างกัน
เดี๋ยวนะคะเอ่อเลิฟซีขอบคุณเลิฟซีจากพี่ภากรนะคะขำอะไรพี่ต้นขำอะไรคะ ฮะขำอะไรเอ่ย
บ่มีมาเขาบ่มีรถหรูให้เจ้าแต่อ้ายสิพาเจ้าไปทุกทาง
พี่ภากรถูกถูกเหรอพี่ภากรรวยใช่ไหมวันนี้ รวยใช่ไหมคะ
แม้ว่าใครสิว่า
ใช่ไหมเอ่ย
ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหนก็ลงรันไม่ว่าเธอจะปักในสายตาใครๆอ้ายสิเป็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆเจ้าบ่ต้องการแสงสีแค่ใจของเราที่มีความจริงสิฮักเจ้าตลอดไป
อ๋อค่ะพี่บัว ตอนนี้กำลังดื่มกาแฟอยู่ใช่ไหมคะพี่บัว เอ่อ
ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนใจฉันมีแต่เธอ
อะไรอะ
My superstar
ถูกถูกเหรอหนูตายก็ถูกเหรอ อ้า รวยสิหนูตายวันนี้วันวันนี้หนูตายต้องคล้องพวงมาลัยอาเจ้นะหนูตายรวยอ่ะวันเนี้ย เออเปล่าครับว่ายังไงนะคะพี่ต้น สวัสดีครับทุกท่านทุกบ้านนะคะจากพี่สมใจนะคะ เอ่อ พี่ภากรบอกว่าถูกนิดนึงโอ้ยวันนี้มีแต่คนรวยนะ <laughs> เจ้าบ้านไม่ถูกนะเพราะว่าเจ้าบ้านไม่ได้ซื้อนะคะเจ้าบ้านไม่เล่น <laughs> ไม่ถูกเล่นไม่ถูกเลขนะเจ้าบ้านเพราะว่าไม่ได้ซื้อนะคะ เอ่อ พี่ต้นก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมพี่ต้นก็ไม่ไม่ไม่ซื้ออ้าพี่จาอ่าหวยไม่ถูกสักใบอ่าซื้อมาห้าใบ <laughs> ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจค่ะไม่ถูกหวย <laughs> น้องก็ไม่ถูกเพราะว่าน้องไม่ได้ซื้อนะน้องไม่ได้ซื้อพี่จาเป็นไงบ้าง หายไปนานเลยนะคะหายไปนานเลยไม่เจอกันนานมากนะ นานมากจริงๆนะคะเดี๋ยวขอ กดไฮไลท์แป๊บหนึ่งนะคะ
Only
เป็นไงสองสองแฝดเป็นยังไงคะเลี้ยงง่ายไหมโตเร็วไหมคะ ช่วงนี้พี่จ๋าไม่ค่อยว่างเลยใช่ไหมเพราะว่ามัวแต่มัวแต่ช่วยเอ่อ แม่บ้านเลี้ยง ฝาแฝดนะคะพี่ยี่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะน้องวาวานะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านมวย <laughs> บ้านหมวยชนะทาวนะคะ เอ่อพี่จามสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะพี่ภากรขอบคุณนะคะพี่ภากร <laughs> กระโดดมาทางฝั่งบ้านเอ่อหมวยชนะทาวขอบคุณนะคะพี่ภากรนะคะ เอ่อ พี่ภากรสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะ เอ่อพี่บัวว่ายังไงเอ่ยพี่บัวบอกว่าไม่ถูกเพราะพี่บัวไม่ได้ซื้อเหมือนกัน <laughs> เพราะไม่เล่นหวยเหมือนกันจ้าใช่น้องก็ไม่เล่นหวยเหมือนกันค่ะน้องก็ไม่ถูก <laughs> เอ่อคือเหงื่อเหงื่อไม่ออกนี่คือไม่ได้ตังค์กับเขาหรอกนะแบบว่าแบบว่าไม่เอ่อ <laughs> อารมณ์ดีจังนะคะคุณจูลี่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะก็นี่แหละค่ะสไตล์เจ้าบ้าน <laughs> พูดไปหัวเราะไปพูดไปยิ้มไปแบบนี้แหละค่ะอ่าลูกสาวแข็งแรง ดีแล้วครับเลี้ยงง่ายว่ายังไงนะคะพี่จากพี่จ๋านะคะก็ดีใจด้วยนะก็หาเวลาพักผ่อนด้วยนะคะพี่จ๋านะ แล้วก็ฝากความห่วงใยไปถึงภรรยาพี่จ๋าด้วยนะคะ เอ่อทางฝั่งนี้ว่ายังไงเอ่ยน้องแก้มสวยสวัสดีนะคะ สวัสดีน้องสาวนะคะ ตื่นแล้วเหรอน้องแก้มสวย เอ่อพี่สาวทานข้าวยังคะทานแล้วพี่ทานกับไส้กรอกนะคะขอตัวก่อนนะครับได้เลยค่ะพี่สมใจนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สมใจที่อยู่ทางฝั่งบ้านเอ่อหมวยเชนทาวนะคะแวนได้ตามสบายเลยนะคะสมใจเอ่อ พี่จ๋าว่ายังไงขอบคุณครับผมนะคะก็ว่างๆก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยกันหน่อยนะอ้าวพี่สุสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่สุ ตื่นแล้วเหรอคะพี่สุตื่นนอนแล้วเหรอ ขอบคุณนะคะพี่สุที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ น้องจะขึ้นแค่ยี่สิบนาทีพี่สุขึ้นขึ้นเอาไฮไลท์น้องไฮไลท์หมดนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เอ่อทำคลิปลงด้วยไม่มีซีรีส์ลงกับเขา ลงแต่ไฮไลท์อย่างเดียว <laughs> แต่ทีนี้ไฮไลท์หมดนะไฮไลท์หมด เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงแล้วค่อยแล้วค่อยไปขึ้นร้องเพลงเอ่อเก็บชั่วโมงบ้านหมวยชนะทาวต่อนะคะ ขอบคุณพี่ต้นนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านเอ่อหมวยชนะทาวนะคะขอบคุณสติกเกอร์นะคะจากน้องวาวาด้วยนะคะ เอ่อสวัสดีค่ะทุกท่านทุกบ้านนะคะจากพี่บัวนะคะ อืม พี่ต้นได้นอนพักบ้างหรือยังคะเนี่ย ฮะถามจริง <laughs> พี่พี่ได้นอนแค่สองชั่วโมงเองใช่ไหมน้องวินนี่สวัสดีครับผมนะคะสวัสดีครับนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวน์นะคะจอบจอบนะคะจอบดูอะไร <laughs> ตาเอ๋ จอบดูอะไรเอ่ยหนูตายสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะสวัสดีครับเอ่อคุณหมาแมวเอ้าพี่หมาแมวอยู่ฝั่งทางนู้นเหรอทำไมน้องมองไม่เห็นอ๋อเห็นแล้วสวัสดีค่ะแม่น้องเลสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะแม่น้องเลนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยไชน่าทาวน์นะคะ น้องไม่ทันมองนะเออสวัสดีค่ะหมาแมวนะคะทักทายจากน้องวินนี่นะคะหนูตายสวัสดีค่ะนะทักทายจากเอ่อแม่น้องเลนะคะเอ่อสักพักพระก็มาแล้วว่า <laughs> โอเคค่ะอ้าวพี่รีวายสวัสดีค่ะสวัสดีพี่รีวายนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านยู่ยี่💚Variety นะคะเอ่อ hello เอ่อชื่ออะไรอ่ะ I understand เอ่อ hello uh, welcome to ยู่ยี่💚Variety channel. Thank you for visiting my uh, channel. Where do you think I'm come from? <laughs> Look like this. You think I'm Thai or I'm Chinese? <laughs> เอ่อโอเคค่ะพี่แอ้สวัสดีนะคะพี่แอ้อยู่ทางฝั่งบ้านเอ่อหมวยชนะทาวขอบคุณนะคะพี่แอ้เป่าแอ้สวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะเอ่อเดี๋ยวนะคะน้องขอ
ทุกวันฉันขอแค่เพียงเธออยู่ในอ้อมกอดนี้ฉันจะทำให้เธอ
พี่รีวายตอนนี้พี่อยู่ที่บ้านหรือว่าพี่ออกไปข้างนอกคะ
รักเธอตลอดไป
<laughs> I might look Chinese, yeah, but actually I'm Thai. Uh, thank you so much, thank you. อ่า <laughs> น้องโอมาได้ยังไงน้องโอมายังไงเนี่ยฮะมายังไงคะ <laughs> สวัสดีนะคะน้องโอเอ่อน้องออฟสวัสดีครับสวัสดีน้องออฟนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านเอ่อหมวยไชน่าทาวน์นะคะทานอะไรกันหรือยังคะทุกคนเพิ่งเลิกงานครับอ๋อโอเคเอ้าทำไมทำงานวันอาทิตย์ด้วยเหรอคะวันอาทิตย์ก็ทำงานเหรอพี่แอปกติวันอาทิตย์อยู่นะเอ่อพี่รีวายบอกว่าอยู่ข้างนอกครับนะคะโอเคทานข้าวหรือยังคะพี่รีวายแล้วก็ทุกคนนะคะพี่อัศวินสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่อัศวินที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวน์นะคะสวัสดีครับคุณสวยสวัสดีเช่นกันค่ะยิ้มอะไรน้องออฟยิ้มอะไรฮะยิ้มหวานอะไรเอ่อพี่อัศวินสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะเอ่อวันนี้พี่ขับรถไปเที่ยวไหนคะพี่รีวายขับรถไปเที่ยวไหนเอ่ยขอบคุณบาวแอนะคะที่กระโดดข้ามมาทางฝั่งบ้านยู่ยี่💚Variety นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณเลิฟเก้าจากบ่าวแอนะคะ
เมื่อฉันมองเข้าไปในสายตาของเธอ
พี่บิบี้สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่บิบี้ที่อยู่ทางฝั่งบ้านยู่ยี่💚Variety นะคะ
ว่าฉันตกอยู่ในห้วงฝันที่ไม่มีวันตื่น In your eyes I see forever เธอคือทุกสิ่งที่ฉัน
รวยไหมพี่วิบวี่วันนี้ อะไร <laughs> น้องโอ้อะไรฮะ
การอะไรอีกแล้ว
มายังไงเนี่ยเราอะฮะ <laughs> พี่ตกอกตกใจหมดมาได้ยังไงทำไมไม่อยู่บ้านเพลงฮะมาทำอะไรตรงนี้น้องโอ้ เอ่อสวัสดีครับพี่จานะคะทักทายจากน้องออฟค่ะ เอ่อขาดทุนสองร้อย <laughs> ดีนะดีนะน้องไม่น้องไม่ไม่ขาดทุนไม่ไม่ได้ไม่มีทุนแล้วก็ไม่ขาดทุน เพราะว่าไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่น
ความฝันที่ยิ่งใหญ่
เออขาดทุนสองร้อยใช่ไหม คือแต่ว่าก็ถูกใช่ไหมถูกแต่ก็ขาดทุนใช่ไหมถูกแต่ก็ไม่คุ้มใช่ไหม อ่า
In your eyes I see forever เธอคือทุกสิ่งที่ฉันตามหา
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักประมาณเจ็ดนาทีนะคะทุกคนอีกเจ็ดนาทีจะขออนุญาตลงเวทีแล้วก็จะขึ้นเวทีใหม่นะขึ้นเวทีร้องเพลงเอ่อบ้านหมวยชนะทาวน์นะคะเอ่อพี่ช่างบอกสี่ศูนย์หกศูนย์ พี่ช่างไปได้มาจากไหนอ่ะไปได้เลขมาจากไหนเนาะ ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอพี่เขาเลยช่วงนี้นะคะไม่ค่อยเจอ เอ่อ พี่มาดามสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องสาวสวัสดีเช่นกันนะคะพี่ไปทำอะไรมาเอ้า คือถามพี่เหรอ ถามพี่เหรอน้องน้องอ๊อฟว่าพี่ไปทำอะไรมา คือยังไงอะไม่เข้าใจ เอ่อพี่มีบอกให้หนูค่ะเอ่อไม่รู้ให้ซื้อ อ๋อพี่บิ๊กพี่บิ๊กบอกใช่ไหมไม่รู้พี่บิ๊กซื้อ ซื้อไหมคะว่าอย่างนั้นอ๋อน้องวาวาตกลงน้องวาวาถูกไหมอะ แม่สวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวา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 สวัสดีจ้านะคะทักทายจากเอ่อพี่มาดามนะคะสวัสดีครับคุณเอ่อสวัสดี ออฟด้วยว่าอย่างงั้นนะคะจากเอ่อพี่รีวายนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะพี่ผัดไทยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ้าพี่โซ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณเดี๋ยวน้องขออนุญาตแคป อ่าเดี๋ยวนะคะ แล้วก็เอ่อพี่ครึ่งบาทสวัสดีนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะ เดี๋ยวนะ พี่รีวายสวัสดีค่ะพี่ผัดไทยสวัสดีค่ะแล้วก็พี่สุสวัสดีค่ะนะคะทักทายพี่ครึ่งบาทสวัสดีค่ะนะคะทักทายจากพี่วิวีนะคะสวัสดีค่ะน้องผัดไทยนะคะทักทายจากเอ่อพี่สุนะคะขอบคุณพี่สุมากๆเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยน้ำใจขอบคุณมากๆนะพี่สาวน่ารักมากนะคะเอ่อสวัสดีค่ะพี่สุนะคะทักทายจากพี่รีวายนะคะสวัสดีค่ะวิวีนะคะทักทายจากพี่สุนะคะเอ่อ คุณแม่กลับบ้านหรือยังคะว่าอย่างนั้นพี่ถูกสี่สิบบาทจ้าว่าอย่างนั้นเอ้า พี่ พี่มาดามพี่นางเล่นกับเขาได้วยเหรอ เอาแต่อยู่ที่นู่นเล่นถูกได้ยังไงอะฝากฝากเขาซื้อเหรอฝากเขาซื้อที่ไทยเหรอคะหรือว่ายังไง ดีใจด้วยนะคะแม่นะคะจากน้องวาวานะคะวาวาได้ทุน คืนจ้าว่าอย่างนั้นอ๋อพอได้ทุน <laughs> บ้าแม่ถูกหวยว่าอย่างนั้น น้องงอบอกไม่ต้องอิจฉานะคะทุกคนเออใครถูกก็ไม่ต้องอิจฉานะ เจ้าบ้านเจ้าบ้านเนี่ยคือเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์กับเขาหรอกนะทุกคนคือไม่มีไม่มีโชคมีลาภกับทางการเสี่ยงดวงแบบนี้กับกับใครเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่เคยไม่เคยถูกกับเขาเลยนะ เอ่อคุณผัดไทยสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะน้องวิวีสวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่ผัดไทยนะคะคุณรีวายสวัสดีค่ะนะทักทายจากพี่ผัดไทยนะคะเอ่อ จ้าแม่ดีใจด้วยนะแม่ว่าอย่างนั้นนะคะจากน้องออมานะคะทางนี้อดหมดขาดทุนไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นนะ <laughs> พี่ทองสุขสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ทองสุขนะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่เอ่อทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวน์นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราจะอยู่กันอีก ห้านาทีนะคะทุกคนอีกห้านาทีก็จะขออนุญาตลงเวทีนะคะเพราะว่าขึ้นเอาไฮไลท์เฉยๆนะทุกคนพอมีงานส่งเจ้านายนะคะ <laughs> เพราะว่าเจ้าบ้านไม่ค่อยได้ทำคลิปนะแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตลงเวทีแล้วก็จะไปขึ้นเวทีเก็บชั่วโมงต่อบ้านบ้านหมวยไชน่าทาวน์นะคะ เอ่อ พี่ผัดไทยว่ายังไงเอ่ยทำอาหารต่อจ้าว่าอย่างนั้นนะคะได้เลยค่ะพี่สาวเดี๋ยวอีกสักพักน้องก็ลงแล้วอีกไม่กี่นาทีก็จะลงเวทีแล้วนะคะทางฝั่งบ้านยูยี่ Variety นะคะแล้วก็คือจะลงเวทีพร้อมกันเลยค่ะทั้งสองทั้งสองบ้านแล้วก็ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะทางฝั่งบ้าน หมวยชัยนาทาวนะคะ ก็เมื่อคืนนี้ก็ร้องเพลงนานยาวนานเลยเพราะเมื่อคืนนี้หกหกชั่วโมงครึ่ง เอ่อนานไฮไลท์เหมือนพี่สาวแล้วว่าอย่างนั้นใช่ใช่ไฮไลท์หมดพี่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 คือน้องไม่ค่อยมีงานส่งไงพี่ก็เลยก็เลยแบบว่าเนี่ยแหละขึ้นขึ้นน้องไฮไลท์สักยี่สิบนาที <laughs> เอาอย่างพี่บิบี้กับเอ่อพี่ช่างโจบ้างนะ <laughs> ลงแต่ไฮไลท์อย่างเดียวช่วงนี้ เอ่อ ขอบคุณนะคะขอบคุณสติกเกอร์จากน้องวาวานะคะที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวน์นะคะ เอ่อ <laughs> ไม่ถ้าไม่งั้นจะไม่ได้ส่งงานไงพี่ไม่ได้ส่งงานนะขึ้นนั่งนานก็ขึ้นนั่งนานก็ ไม่รู้สินั่งแบบนี้มัน นะมันไม่เหมือนแบบนั่งร้องเพลงแต่ว่าเวลาน้องร้องเพลงแล้วน้องอารมณ์ดีไงพี่พี่นะจัดเลยจ้าว่าอย่างนั้นนะคะคือร้องนั่งร้องเพลงนี้นั่งได้ยาวๆหลายชั่วโมงแต่ให้นั่งพูดแบบเนี้ยบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะเอ่อ เลิฟสิบหกขอบคุณนะคะเลิฟสิบหกจากวาวแอร์นะคะไปทำอะไรมายังไม่บอก ไปทำอะไรพี่ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยน้องออฟหมายถึงอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวคุยกันหลังบ้านดีดีกว่าไหมเออผมไปส่งอาหารก่อนนะครับโอเคได้เลยค่ะพี่อัศวินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาส่งกำลังใจเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลงเวที แล้วน้องขึ้นเวทีใหม่บ้านบ้านเอ่อหมวยชนะทาวน์เดี๋ยวน้องร้องเพลงให้ฟังว่างๆก็แวะเข้ามาฟังเพลงกันนะคะทุกคนเอ่อทำไมวันนี้ดูสวยจังเอ้า เอาสวยก็สวยก็แปลกเหรอทำไมต้องมีข้อสงสัยด้วยเนี่ยฮะเออสวยขึ้นครับเอาจริงเหรอทำไมอุ้ยตาย <laughs> ทำไมมีแต่คนมาชมว่าสวยขึ้นปกติไม่สวยใช่ไหมขอบคุณนะน้องวาวานะคะที่กระโดดมาทางฝั่งบ้านเอ่อ ยูยี่ Variety นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อพี่ชัยชนะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่วิวีสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะพี่วิสวัสดีค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะที่กระโดดไปกระโดดมานะคะสองบ้านให้นะเอ่อ เดี๋ยวนะเอ่อ ใช่สวยครับว่าอย่างนั้นเอ้า <laughs> ก็เหมือนเดิมแหละค่ะเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเหมือนเดิม <laughs> เอ่อสวัสดีครับเอ่อ เอาหลักกิโลอีกหรือเปล่าเอ่อบ้านบ้านทางฝั่งบ้านยุยี่หลักกิโลเต็มแล้วค่ะพี่ชัยชนะไม่เอาไม่เอาหลักกิโลบ้านนี้ <laughs> หลักกิโลเต็มแล้วค่ะแต่จะเอาหลักกิโลบ้านหมวยชนะทาวนะไปขนหลักกิโลมาให้หน่อยค่ะ ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวอะยังต้องการหลักกิโลอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลงเวทีรอบนี้ก็จะขึ้นเวทีใหม่นะคะขึ้นเวทีใหม่แล้วก็ร้องเพลงให้ฟังนะคะรอบที่สอง เอ่อเจ้าพี่วิพี่วิวีนะคะจากน้องวาวานะคะพี่นิกรสวัสดีค่ะนะคะพี่นิกรไทยนะคะขอบคุณนะคะมาพร้อมหัวใจกอดๆนะคะเอ่อเจ้าพี่รีวายนะคะจากน้องวาวานะคะกระโดดไปกระโดดมาอ่า อะไร กระโดดไปกระโดดมาเองอยู่สักพักเอ่อห้านาที <laughs> ขึ้นนะคะไลฟ์จะได้ไม่หลุดว่าอย่างนั้นนะคะ อ๋อโอเคคือต้องต้องอยู่อยู่แบบให้ถึงห้านาทีใช่ไหมจะได้ไลฟ์ไม่หลุดนะคะเอ่อเดี๋ยวไปขโมยของทางหลวง โอ้ยพี่ชัยชนะก็พูดคือเนาะเอ่อ ครับพี่ชัย พี่ชัยชนะสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องอวานะคะเอ่อถึงถามไปไงว่าไปทำอะไรมาพี่ไม่ได้ทำอะไรมาสวยกว่าเดิมอ่ะสวยขึ้นจริงๆ <laughs> เอาอีกแล้ว ก็ปกตินะน้องออฟก็เห็นพี่ทุกวันเห็นพี่ทุกวันเมื่อวานก็เห็นวันนี้ก็เห็น คือมันจะ พี่จะไปทำอะไรมาแล้วพี่จะเอาเวลาไหนไปทำอะไรมา <laughs> พี่นอนเต็มอิ่มหรือเปล่าน่าจะนอนเต็มอิ่มนะเออ พี่นิกรสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะใช่ค่ะเอ่อต้องอยู่ให้ถึงห้านาทีว่าอย่างนั้นอ๋อโอเคค่ะก็ นะตอนนี้ เดี๋ยว อีกสี่นาทีนะคะรบกวนเวลาทุกคนอีกสี่นาทีนะคะเอ่อสวัสดีครับเจ้าบ้านคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่ทองสุข กระโดดไปโดดมาสองบ้านเหนื่อยหน่อยนะคะอยู่กับน้องเหนื่อยหน่อยนะ เอ่อ
จะรักเธอไปจนสุดหัว
จองสุขสวัสดีค่ะนะทักทายจากน้องวาวานะคะ
หัวใจอายบ่เคยรู้สึก
โอเค อันนี้ไฮไลท์รอบสุดท้ายแล้วทุกคน
เขาสิฮักเธอไปจนสุด
<laughs> ขอ
You light up my world, make me whole.
บ่มีวันใดที่อ้ายสิยอมแพ้ Walk this journey
อะไรนะ แก้มแดงละ เอาก็เล่นมาชม ก็เล่นมาชมกันแบบนี้ <laughs> เจ้าบ้านไม่ใช่พระอิฐพระปูนเด้อจะได้ไม่รู้สึกอะไรเอ่อ <laughs> เดี๋ยวนะ สวัสดีครับวาวาครับนะทักทายจากพี่ชัยชนะนะคะ คุณทองสุขสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะ คุณชัยชนะสวัสดีครับนะทักทายจากพี่รีวายนะคะเอ่อเจ้าพี่ชัยชนะนะคะทักทายจากน้องวาวานะคะ ขอบคุณนะคะหัวใจกอดๆนะคะจากน้องวาวานะคะ อันนั้นใครเอ่ยดูคือใครเอ่ย สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่อยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทา นะคะ สวัสดีครับทุกท่านนะทักทายจากพี่ทองสุขนะคะเอ่อเป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะคะ จากน้องวาวานะคะ ทุกคนทุกคนสามารถนะ ใครมีธุระสามารถโบกไม้โบกมือได้นะคะ ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวอีกสองนาทีก็ลงแล้วนะคะ อาเจ้เอ่อเขินเป็นกับเขาด้วยเหรอ เอาก็เขินเป็นสิ <laughs> น้องชาย อาเจ้ไม่ใช่เสาไฟฟ้านะจะได้ไม่มีความรู้สึก เออ สวัสดีครับเอ่อมาใหม่ครับใครอ่ะ ดูนี่คือใครอ่ะ แสดงตัวมาซะดีๆนะ ไม่ไม่เชื่อหรอกว่ามาใหม่อ่ะไม่เชื่อ <laughs> ส่งให้พี่หน่อยส่งให้พี่หน่อยน้องออฟใครอ่ะที่ที่บอกว่ามาใหม่อ่ะชื่อดูอ่ะ ที่บอกว่ามาใหม่โบกไม้โบกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงเวทีลงเวทีแล้วก็จะขึ้นเวทีใหม่บ้านบ้านเอ่อ บ้านหมวยไชน่าทาวน์นะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะทุกคนก็นักร้องฝึกหัดนะคะนักร้องฝึกหัด เสียงเสียงไม่ดีลีลาไม่มีนะคะ <laughs> ใครเนี่ยว่าแต่ดูนี่คือใครแสดงตัวมาซะดีๆอย่าให้อย่าให้เจ้าบ้านได้สงสัยนะ เดี๋ยว แสดงตัวมาซะดีๆ ก่อนก่อนที่เจ้าบ้านจะลงเวทีอ่ะเดี๋ยวถ้าเจอรอบสองนี้เดี๋ยวมีเฮนะบอกไว้ก่อนเอ่อ น้องสาวพูดผิดค่ะเสาไฟ เอ่อยิ่งความรู้ ลึกเยอะว่าอย่างนั้นเสาไฟฟ้าแรงสูง <laughs> โอ้ยพูดผิดขอโทษขออภัยค่ะพี่สาวเอ่อเต้นเต้นด้วยเอ่อเดี๋ยวพี่ชัยชนะต้องไปอยู่ทางฝั่งบ้านหมวยชนะทาวน์นะโอเคไหมคะเดี๋ยวจะลองไปเต้นไปให้ดู <laughs> เป็นให้เธอทุกอย่างแล้วเป็นให้เธอทุกอย่างแล้วเจ้าบ้านบ้านนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ ครบครบชั่วโมงแล้วไม่ถึงชั่วโมงหรอกยี่สิบนาทีนะคะครบยี่สิบนาทีแล้วก็จะขออนุญาตลงนะคะทุกคนได้ไฮไลท์แล้วตอนนี้มีไฮไลท์แล้วเย้ <laughs> คือเอาไฮไลท์เฉยๆนะคะเอ่ออยู่ในใจยี่ไงจะใครล่ะใครเนี่ย ใคร บอกมาแสดงตัวมาซะดีๆพี่พี่ชามนะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ หนูต่ายว่ายังไงเอ่ยเอ่อจองตั๋วกันได้เลยจ้าว่าอย่างนั้นคอนเสิร์ตกำลังจะมาแล้วว่าอย่างนั้นโบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะทุกคนทั้งสองบ้านเลยนะคะก็เจ้าบ้านจะขออนุญาตลงเวทีนะคะลงเวทีแล้วก็ขึ้นเวทีใหม่เนาะเอ่อโคแม่นีพี่เอ่อชื่ออะไรนะเปลี่ยนชื่อมาพี่นิสาใช่ไหมใช่ไหมเอ่ย นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโบกไม้โบกมือได้เลยนะคะน้องจะขออนุญาตลง เวทีนะคะตอนนี้ได้ไฮไลท์ครบแล้วนะคะ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้บ้านใหม่พี่พี่นิสาหรือเปล่าคะไม่ไม่แน่ใจครัวแม่นี แล้ว เดี๋ยวน้องจะลงแล้วนะคะโบกโบกไม้โบกมือกันได้เลยนะคะเล็บสิบเจ็ดขอบคุณนะคะขอบคุณพี่อำนาจนะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้องขึ้นใหม่นะคะขึ้นใหม่อีกเอ่อเดี๋ยวขึ้นใหม่ร้องเพลงนะคะอยู่ทางฝั่งบ้านเอ่อเหมือนไชน่าทาวน์นะคะไว้พบกันใหม่โบกไม้โบกมือเลยนะคะน้องก็ขออนุญาตลงเวทีแล้วนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย อืม